สวัสดีค่ะโบนะคะก็จะออกมาชี้แจงนะคะกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ทุกคนก็ได้เห็นวันนี้โบขออนุญาตมาชี้แจงในในมุมของโบหลังจากที่ได้มีการโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวไปแล้วนะคะก็จะออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวจะมีก็จากเรื่องกรณีที่เกิดขึ้นของคุณเปิ้ลไอริณนะคะกับกระแสที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่ทุกคนได้เห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์กันออกไปเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้เราก็ขอออกมานี้อ่ะออกมาอนุญาตชี้แจงเป็นดังนี้นะคะข้อที่หนึ่งคนในคลิปอะค่ะที่เห็นก็คือโบเองนะคะที่อยู่ในคลิปนั้นเองที่อ้างว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณเปิ้ลไอริณคือโบนะคะแต่โบขอเรียน ทราบนะคะว่าโบไม่ได้เป็น ผู้จัดการส่วนตัวของคุณเปิ้ลไอริณนะคะเพราะว่าเราได้เป็นแค่เหมือนเอเจนซี่ในการจัดหางานแล้วก็
มันก็เป็น
รู้จักกันเป็นฟรีแลนซ์ในการช่วยเหลือกันมาตลอดเวลาซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้เป็นผู้จัดการโดยตรงนะคะอันนี้ต้องขอชี้แจงกับทุกคนนะคะแล้วก็
ฟรีแลนซ์
เราก็คือจะหางานไม่ว่าจะเป็นคุณเปิ้ลไอริณหรือนักแสดงอะไรต่างๆอย่างสองคนนี้เราก็จะหาอยู่แล้วในตลอดเวลาเกือบยี่สิบปีในวงการนี้นะคะก็ขอชี้แจงประเด็นตรงนี้สองเหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นในคลิปว่าโบเป็นคนหยิบเงินจากซองในกระเป๋าของพี่เปิ้ลไอริณไปนะคะก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงค่ะแต่มันไม่ใช่การลักทรัพย์ แต่ว่ามันเป็นเราแค่มองว่ามันเป็นส่วนต่างที่เราได้มีการเจรจาพูดคุยกับทีมงานกับค่าตัวของคุณเปิ้ลไอริณไว้ในราคา หนึ่งหมื่น บาท หลังจากนั้นเราได้มีการติดต่อพูดคุยกับทีมงานเรื่องค่าตัวเพิ่มขึ้นเป็นของเราซึ่งเรามองว่าวันนั้นน่ะมันเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกเป็นวันจันทร์ซึ่ง workpoint มันก็ค่อนข้างที่จะเดินทางไกลเราก็ได้มีการพูดคุยตกลงกับทีมงานและเราก็ได้คุยกับทีมงานทีมงานก็เลยแจ้งกับเราว่าโอเคเดี๋ยวไปขอผู้ใหญ่ให้ขอเพิ่มค่าตัวให้แต่ไม่รู้จะได้ไหมซึ่งตอนนั้นน่ะเราก็คิดว่าแค่ประมาณ สองพัน บาท แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะถ้าย้อนไปตอนที่เราขายงานให้กับคุณเปิ้ลไอริณกับรายการเนี้ยเรามีการได้เจรจาคุยกับทีมงานขอค่าตัวให้คุณเปิ้ลไอริณน่ะจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ด้วยทีมงานนะคะได้มีการพูดคุยว่า รายการมันเป็นรายการเล็กคือจะมีค่าตัวประมาณหมื่นนึงเราก็โอเคยินดีในราคาหมื่นหนึ่งเราก็ได้มีการได้ ไลน์หาคุณเปิ้ลไอริณว่าเราขายรายการนี้ให้ในราคา หนึ่งหมื่น บาทโอเคไหมคะซึ่งคุณเปิ้ลไอริณก็ตอบว่าโอเคหลังจากนั้นเราก็ได้ได้หยุดการสนทนากับคุณเปิ้ลไอริณนะคะ เราก็ได้มีการคุยกับทีมงานของ workpoint ว่าแบบเฮ้ยขอค่าตัวในส่วนของเราเพิ่มได้ไหมเพราะว่ามันไกลแล้วก็เป็นวันหยุดนะคะตะเลิกพันหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งอ่ะเราได้พันหนึ่งอ่ะเราไม่อยากไป เรารู้สึกว่าเออเราอยู่บ้านก็ได้ก็เลยก็เลยได้มีการพูดคุยกับทีมงานได้มีการขอค่าตัวส่วนต่างนี้แต่อันเนี้ยมันเป็นการสื่อสารคลาดเคลื่อนระหว่างเรานะคะว่าเราคิดว่าไอ้ไอ้ไอ้ส่วนต่างที่ขอเนี่ยมันจะแยกออกมาไม่เกี่ยวกับส่วนค่าตัวของพี่เปิ้ลในหมื่นหนึ่งหมื่นบาทแต่ในตัวของทีมงานเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าไปบวกในในอันนั้นแล้วโบกับพี่เปิ้ลก็ไปคุยเจรจากันจนมันเกิดเรื่องเป็นที่เราเห็นในภาพคลิปในวันจันทร์นะคะที่โบหยิบเงินในซองเนี่ย โบแค่มองว่าไอ้เงินส่วนต่างจากหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย มันเป็นแค่ เงินของเราในส่วนต่างที่เราได้ได้ได้ขอไม่เกี่ยวกับหนึ่งหมื่นบาทแล้วคุณเปิ้ลไอริณเนี่ยหลังจากที่เสร็จงานเสร็จสับเรียบร้อยเราได้เดินทางไปส่งให้อ่าไปส่งคุณเปิ้ลไอริณที่รถนะคะคุณเปิ้ลไอริณก็ได้แจ้งกับเราว่าเดี๋ยวพี่เข้ารถแล้วจะโอนเงินให้หนึ่งหมื่นบาทไอ้พันบาทนะคะโทษทีพันบาทเราก็ได้แจ้งกับคุณเปิ้ลไอริณว่าไม่ต้องละค่ะโบได้มีการ อ่าเอาหยิบเงินจากในซองส่วนแบ่งที่โบขอจากทางทีมงานแล้วไม่ต้องให้โบแล้วคุณเปิ้ลก็ได้หนึ่งหมื่นบาทตรงนี้เต็มเต็มไปเลยก็ได้มีการพูดคุยจบไปแล้วก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ติดใจกับความอะไรก็ไม่ได้อะไรกันทั้งสิ้นจนกลับแยกย้ายกันกลับไปบ้านเราก็ได้ได้ได้รับเรื่องมาว่าคุณเปิ้ลไอริณได้แกะซองไป แล้วก็ได้โทรไปหาทีมงานรายการอื่น ซึ่งไม่ใช่รายการที่คุณเปิ้ลไอริณได้ไปออกนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าซองเขียนหมื่นห้าทำไมถึงได้หมื่นหนึ่งพอเราได้รับสารมาเราก็รีบติดต่อหาคุณเปิ้ลไอริณใช้เวลาอยู่สักพักหลายชั่วโมงเหมือนกันได้ติดต่อกลับไป ก็ได้ชี้แจงให้คุณเปิ้ลไอริณได้ทราบว่า เงินส่วนต่างเนี้ยมันเป็นเงินส่วนต่างที่โบได้ขอจากทีมงานแล้วก็โบได้หยิบมาจากในซองซึ่งโบก็ได้บอกไปแล้วตอนที่ตอนที่ไปส่งในรถ ก็ได้เคลียร์กันคุณเปิ้ลไอริณก็บอกว่าโอเคงั้นก็ถ้าต่อไปเนี้ยเป็นงานที่โบติดต่อมาจะให้โบดูแลให้โบทำอะไรไปแต่ถ้าเป็นงานไหนที่คุณเปิ้ลไอริณติดต่อมาทางคุณเปิ้ลไอริณเนี่ยคุณเปิ้ลไอริณจะดูแลทั้งหมดเราก็โอเคตกลงตามนี้หลังจากนั้นเราก็มีการพูดคุยเรื่องงานอื่นรายการอื่นต่างติดต่อมาให้คุณเปิ้ลไอริณได้ไปออกก็มีการคุยกันอยู่ เสร็จก็คือจบจากบทสนทนาไปนะคะเราก็ไม่มีอะไรเช้าวันรุ่งขึ้นมาก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าคุณเปิ้ลไอริณก็ได้โพสต์แล้วก็ มันมีอันนึงที่ไปพาดพิงถึงพิธีกรรายการกับตัวทีมงานว่าเหมือนเป็นคนหยิบเงิน ไปซึ่งตอนตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราได้มีการแจ้งกับคุณเปิ้ลไอริณไปแล้ว จริงๆมันตั้งสองรอบ เราไม่เข้าใจว่าทำไมต้องดึงคนบริสุทธิ์ออกมา พูดออกมาแบบว่าใช้โซเชียลแบบให้ทุกคนต่างเข้าใจผิดว่าแบบว่าเขาเป็นคนผิด ซึ่งจริงๆอ่ะเราเป็นคนหยิบในเงินจากในซองแต่ว่าเพียงคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับ
เพียงคนเดียวไม่เกี่ยว
คุณปอบเปียะการเวลา แล้วก็ทีมงานของรายการ เลยแต่อย่างใด แล้วก็ ช่อง workpoint เลย ซึ่งอันเนี้ยโบต้องกราบแบบขอโทษ คุณปอบเปียะการเวลา แล้วก็ทีมงาน แล้วก็ช่อง workpoint เป็นอย่างมาก ที่ทำให้เกิดความเสียหายอันนี้เกิดขึ้น ซึ่งโบไม่คิดจะตั้งใจทำให้มันเกิด โบอยู่ในวงการนี้มา ยี่สิบ ปี โบไม่เอาอาชีพโบมาค่ากับเพียงเงินแค่ ห้าพัน บาท มันเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิด แล้วโบก็ได้มีการขอโทษพี่เปิ้ลไอริณไปแล้วถึงสองครั้งในการคุย หลังจากนั้นพอมันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา เราก็มีพยายามติดต่อคุณเปิ้ลไอริณนะคะ ไม่รับสาย เราก็ได้มีการพิมพ์ข้อความไป เพื่อย้ำชัดว่าเราได้มีการเคลียร์กันแล้ว ได้มีการพูดคุยกันแล้ว ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงดึง คนไม่เกี่ยวข้องผู้บริสุทธิ์อย่างคุณปอเปียะการเวลา และทีมงานและช่อง workpoint มาอยู่ในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งโบไม่เข้าใจ มันอาจจะมีส่วนที่เกี่ยวกับพัวพันระหว่างตอนที่ดำเนินรายการในการสัมภาษณ์ มันอาจจะมีเรื่องการเมืองอะไรที่เอามาโยง จนก่อให้เกิดเอาคุณปอประเด็นที่ดึงพิธีกรนะคะ
ประเด็น
คุณปอเปียะการเวลาเข้ามาและทีมงาน อันนี้ค่ะ ซึ่งเรารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เรารู้สึกว่า ไม่ควรเอาพวกเขามาเกี่ยวข้อง เราก็ได้มีการโทรไปขอโทษคุณปอเปียะอย่างเป็นทางการ คุณปอเปียะก็ได้มีการ ว่าเราเหมือนได้พูดกันได้ได้พูดคุยกันว่าแบบพี่โบทำไมถึง ทำอย่างนี้กับปอเปียะทำไมปอเปียะไปทำอะไรให้ทำไมพี่โบถึงได้พูดแบบว่าปอเปียะเป็นคนเอาเงินไปเป็นคนเอาเงินหยิบมาแบ่งกับพี่โบอย่างที่คุณเปิ้ลไอริณได้กล่าวมา ซึ่งโบก็ได้มีการเคลียร์ใจกับคุณปอเปียะคุณปอเปียะก็ร้องไห้ เราก็ร้องเราก็พูดว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำแบบนั้นเลย แล้วก็ขอให้คุณปอเปียะเชื่อมั่นในตัวเรา แล้วเราก็พูดว่าเราอยู่ ยี่สิบ ปีในวงการนี้ไม่เคยคิดจะทำ และเราไม่เคยคิดจะมาทะเลาะกับคุณปอเปียะหรือสื่อหรือแบบช่อง workpoint แต่อย่างใด เราก็มีการขอร้องคุณปอเปียะว่า ขอให้หลังจากที่พี่เปิ้ลได้มีการออกมาแจ้งความตามที่เขาได้โพสต์ และ หลังจากนั้นโบจะออกมาพูด โบจะออกมาปกป้องคุณปอเปียะการเวลา ทีมงาน workpoint ช่อง workpoint ซึ่งเขาไม่ได้มีเกี่ยวส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย มันเป็นส่วนที่โบกับพี่เปิ้ล
ตกลงกัน
ตกลงกันแล้วก็เคลียร์กัน พวก ส่วนพวกคนเหล่านี้ค่ะ เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ คือโบค่อนข้างเห็นใจและสงสารคุณปอเปี๊ยะเพราะตอนนี้เหมือนเขาก็ประกาศยุติในการเป็นพิธีกร ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งต่อมาจะบอกว่าอย่างเรื่องเงินเปอร์เซ็นต์นะคะ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ ตัวพี่เปิ้ลกับโบอะ ตอนที่โบมาช่วยในการทำผลงานเพลงครั้งเนี้ยพี่เปิ้ลติดต่อโบมาทั้งหมดสามครั้ง เป็นเวลาสามครั้งในการตัดสินใจที่โบจะลงมาช่วยการทำ พี อาร์ ในครั้งนี้ พอเราช่วยในการทำ พี อาร์ ครั้งนี้ในราคาซึ่งแบบเป็นพี่น้องกันมากตั้งแต่วันที่เรียกสื่อไปถ่าย เอ็ม วี หลังจากนั้นโบทำให้ฟรีมาตลอดจนการเดินสายโปรโมทสื่อต้องบอกว่าการเดินสายโปรโมทสื่อของโบเนี่ย ถึงโบไม่ได้ดังไม่ใช่เป็นดาราไม่ได้มีปีกเหมือนเขาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่โบก็มีค่าตัวมีค่าตัวของโบเพราะโบก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงการทุกคนรู้จัก โบเหมือนกันค่าตัวโบอยู่ที่หลักหมื่นนะคะหมื่นกว่านะคะถึงสองหมื่นต่อหนึ่งครั้งในการเดินสายนะคะแต่โบไปเดินให้พี่เปิ้ลเกือบสี่ห้าครั้งฟรี ทุกครั้ง และงานฟรีต่างๆไม่ว่าจะงานห้องอัดงานอะไรที่เขาใช้แบบไม่ได้พูดใช้หมายถึงเราร่วมกันแล้วก็ช่วยเหลือฟรีหลายครั้งมากเรามองว่าอันเนี้ยมันเป็น passion ของเราต้องบอกก่อนพี่เปิ้ลมีการได้พูดคุยเจรจาว่า โบมาช่วยงานพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่โบได้มีการได้พูดกับพี่เปิ้ลไปว่าไม่รับเป็นเปอร์เซ็นต์ละกันแล้วแต่พี่จะให้เพราะสิ่งที่โบมาช่วยครั้งนี้มันเป็น passion ของโบมันเป็นสิ่งที่โบรักแล้วโบอยากทำผลงานชิ้นโบแดงของโบเนี่ยคือผลงานฟังเพลงฟังแล้วรวยเนี่ยค่ะว่ามันจะดังไปสุดที่เท่าไหร่มันจะไปไกลที่เท่าไหร่อันนั้นมันเป็นจุดมุ่งหมายแล้วก็จุดประสงค์ของโบในการทำโบบอกพี่เปิ้ลตลอดว่าถ้าโบคิดอยากจะรวยกับพี่เปิ้ลหรือมาหวังผลประโยชน์เนี่ยโบอยู่เฉยๆก็ได้โบก็มีเงินหรือโบทำงานอย่างอื่นในบริษัทของโบโบก็มีเงินโบไม่ต้องมาทำแบบนี้ก็ได้แต่สิ่งที่มาช่วยเนี่ยเพราะเราตั้งใจและอยากทำออกมาให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
เหตุเหตุการณ์ที่เนี่ยก็ขอโทษเขา
ก็ ใช่ค่ะซึ่งซึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าเนี่ยที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยค่ะเราต้องกราบขอโทษพี่เปิ้ลอีกสักครั้งหนึ่งนะคะจากใจจริงไม่ได้มีเจตนาที่อยากให้เป็นข่าวไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยแต่มันเป็นคือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนสื่อสารที่มันอาจจะทำให้พี่เปิ้ลเกิดความเข้าใจผิดณตรงนั้นก็ได้แต่เราไม่ได้มีเจตนาที่เราจะมายักยอกทรัพย์หรือลักทรัพย์หรืออะไรเลยเพราะเราอยู่ในวงการเราทำมาเยอะมากเราไม่เอาแค่เงินแค่เนี้ยมาทำให้ชีวิตเรามันมันไปหมดอะค่ะในในวงการบันเทิง เราเรารู้สึกว่า เราเข้าใจพี่เปิ้ลแล้วก็ ขอโทษพี่เปิ้ลอย่างจริงใจ เราขอโทษไปแล้วในแบบระหว่างนั้นแต่ครั้งนี้โบก็อยากขอโทษพี่เปิ้ลต่อหน้าสื่อที่โบออกมาแถลงข่าว ว่ามันเกิดการสื่อสารคลาดเคลื่อน แล้วเราก็ไม่อยากที่จะไปถึงแบบขึ้นลงขึ้นศาลเป็นคดีความอย่างที่ตอนนี้เป็นอยู่ แต่ในเมื่อมันมันมันต้องเป็นนะคะใช่ไหมคะทนาย
ครับ ครับ ครับ
ก็เราก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองออกมาชี้แจงตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นคน ลักขโมยไม่ได้เป็นคนแบบว่า ลักทรัพย์หรืออะไรที่มันมันมันตามภาพเราโบเข้าใจว่าภาพมันแรง ก็อยากวิงวอนสังคมที่เห็นภาพไปอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจกับเหตุการณ์ที่เห็นไปนะตรงนั้น วันนี้โบก็เลยอยากออกมาชี้แจงให้ทราบนะคะซึ่งมันมีหลายประเด็นมาก ที่ที่พี่เปิ้ลได้ออกมาพูดนะคะ ส่วนอ่า ส่วนเรื่องส่วนส่วนเรื่องที่พูดว่า เราพาพี่เปิ้ล ไปฆ่ากลางรายการ ซึ่งอันเนี้ยโบจะพูดว่าพี่เปิ้ลรู้อยู่แล้วรายการอันนี้เป็นแบบไหนเป็นรายการสด และสคริปต์ที่เขาจะถามพี่เปิ้ลเป็นคนขอสคริปต์ก่อนว่าเขาจะพูดอะไรเพราะพี่เปิ้ลกลัวจะไปซ้ำกับรายการที่เขาจะไปออก เขาจะไม่พูดเหมือนกันซึ่งทางรายการก็ได้ส่งมาว่ามีเรื่องอ่ะที่พี่เปิ้ลพูดโดน cancel เรื่องงานที่จะไปโชว์พูดเรื่องลูกเสือที่พี่เปิ้ลได้พูดแล้วก็จะให้พี่เปิ้ลได้พูดถึงความเห็นส่วนต่างที่พี่เปิ้ลได้มีความคิดเห็นว่าเป็นยังไงบ้างในมุมมองของพี่เปิ้ล และพี่เปิ้ลก็มีการได้ส่งคำถามที่ตัวพี่เปิ้ลเองอยากจะถามอยากจะพูดให้กับรายการไปนะคะซึ่งมันก็จะมีหลักฐานอยู่ มันเป็นคำถามที่ มันเป็นคำตอบที่พี่เปิ้ลตอบในรายการซึ่งอันเนี้ยโบไม่ได้คิดที่จะแบบลากพี่เปิ้ลไปฆ่าในรายการแต่อย่างใดแต่มันเป็นโบเป็นหน้าที่แค่ ขายงานประสานงานแล้วก็หางานอยากให้พี่เปิ้ลมีกระแสมีพื้นที่อยู่ในสื่อทำให้เขาอยู่ในในพื้นที่ข่าวอยู่ตลอดเวลาและในนั้นโบก็จะได้เงิน
ประสานงาน
จากการหางานด้วยเจตนาโบมีแค่นี้นะคะส่วนรายละเอียดในคำถามเรื่องดำเนินรายการในอะไรต่างๆเนี่ยโบต้องเคารพสิทธิของรายการมันโบไม่สามารถเข้าไปก้าวก่าย กับคำถามหรืออะไรต่างๆที่มันอยู่ในในรายการแล้วแล้วมันเป็นรายการสด โบไม่ได้ก้าวก่ายโบไม่คิดที่จะลากพี่เปิ้ลไปฆ่าในรายการแต่อย่างใดแต่ต้องขอชี้แจงว่าเรามีการได้พูดคุยแล้วและพี่เปิ้ลก็ได้พูดว่า พาไม่ได้รู้ว่ามีสื่อไป พี่เปิ้ลรู้ค่ะ พี่เปิ้ลยังมีส่งคลิปเสียงมาว่าโบ ถ้าสื่อจะสัมภาษณ์เนี่ย พี่ขอสัมภาษณ์จบรายการนะ เพราะพี่อยากจะมีสมาธิในการตอบคำถามในรายการ ซึ่งโบก็ได้ชี้แจงไปว่าค่ะ ทางรายการเขามีการเชิญสื่อสัมภาษณ์หลังรายการอยู่แล้ว ซึ่งเนี่ยเขารู้ก่อนที่จะไปงานอีก เราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบพักพวกเราหรืออะไรตามที่แบบพี่เปิ้ลได้ได้ชี้แจงไว้นะคะ อันนี้เราขอชี้แจง คือคือเราไม่แล้วเราที่เราออกมาวันนี้เราไม่ได้ลุมรังแกเขาโบและปอบเปียะการเวลานะคะ ไม่ได้คิดจะลุมพี่เปิ้ลรังแกพี่เปิ้ลที่จะมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมทนาย แต่เราแค่รู้สึกว่า พอมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น โบได้รับการโบได้รับการแบบแจ้งความโดนโดนแจ้งความโดนกล่าวหาว่าเป็นแบบว่าลักทรัพย์ โบแค่รู้สึกว่าต้องมาปกป้องตัวเองนะคะก็ก็รู้ตกเราแต่ว่าในการในที่มันจะขบวนยุติธรรม เราก็ เรียกว่าไปพิสูจน์ตัวเองค่ะ ในความบริสุทธิ์ของโบ ที่ภาพกล้องกล้องวงจรปิดเห็นอยู่ตรงโบเนี่ย โบขอชี้แจงนะคะว่า เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เขาไม่ได้รู้เห็นในตอนที่โบหยิบเงินจากกระเป๋านะคะ แต่ระหว่างนั้นที่เราได้มีการเดินไปส่งพี่เปิ้ลสัมภาษณ์ พี่เปิ้ลจะอยู่ด้านนี้นะคะ เดินสัมภาษณ์ ระหว่างนั้นโบได้มีการชี้แจงกับคุณปอเปียะการเวลา ว่ามีบางช่วงบางตอนในตอนสัมภาษณ์ในรายการ คุณเปิ้ลได้เปิดเสียงคลิปโบในรายการโดยที่ไม่ได้ขอโบเหมือนกัน ทางรายการก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อน โบแค่รู้สึกปกป้องตัวเอง เลยมีการอธิบายกับคุณปอเปียะระหว่างเดินทางไปส่งพี่เปิ้ลสัมภาษณ์และจะเดินทางมาตรงโต๊ะ ที่อย่างในคลิปเห็นว่ามันมีการพูดคุยอะไรกันสองบรรทัด และถึงจะเป็นคลิปเสียงอันนี้ ซึ่งก็ได้เปิดให้คุณปอเปียะการเวลาได้ฟัง ระหว่างนั้นฟังเสร็จคุณปอเปียะก็ถือโทรศัพท์เล่นของเขาปกติ และคุณปอเปียะระหว่างที่เดินทางคุยกับโบมาตรงถึงโต๊ะที่เห็นนะคะ คุณปอเปียะหันหน้าไปทางพี่เปิ้ลตลอดเวลา เพราะเขาเป็นเจ้าบ้านค่ะ เป็นเจ้าภาพ เขาต้องดูแลว่าแถลงข่าวสัมภาษณ์กับสื่อเป็นยังไง เพราะทีมงานของเขาก็อยู่ตรงนั้น ระหว่างนั้นที่คุยกันเขาก็หันหน้าไปทางนั้น คุยจบโบก็หันหลังมาเพื่อหยิบเงินในซอง ในกระเป๋าของพี่เปิ้ล คุณปอเปียะไม่ได้รู้อะไรเลย ไม่ได้รู้เห็น ไม่ได้แบบมีแบบส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับการที่โบหยิบเงินนะตรงนั้นเลย อันเนี้ยโบอยากจะแบบวิงวอนขอขอสังคมว่าคุณปอเปียะเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็เลยอยากจะออกมาขอโทษอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงแบบหลายๆส่วน หลายๆราว แล้วก็พี่เปิ้ลไอริณ โบจะให้ขอโทษสักกี่ครั้งก็ได้ เพราะเราเป็นเด็ก แล้วเรายังยังเชื่อในความดีของพี่เปิ้ล ยังยังเชื่อในในในการธรรมะธรรมโมของพี่เปิ้ล ยังเชื่อในสิ่งพลังจักรวาลของพี่เปิ้ล ในการคิดบวกของพี่เปิ้ลอยู่เสมอ พี่เปิ้ลจะคอยสอนโบตลอด อย่าพูดว่าอ้วน ให้พูดว่าผอมเราจะผอม อย่าพูดไม่ดีเราจะเราจะแบบไม่ได้อย่างนั้น อย่างเงินที่ห้าล้านบาท ขอพูดอันนี้หน่อย คือโบได้ขายจากการขายงานบริษัทโบขายงานได้จำนวนห้าล้านบาท โบก็ได้มีการพี่เปิ้ลเนี่ยหนูก็เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะพี่เพชรก็อยู่โบเอาเงินไปใส่ไปฝากธนาคารห้าล้าน เพื่อเอาไปจ่ายให้กับการซื้อเวลาของรายการอีกหนึ่งรายการ พี่เปิ้ลก็พูดว่าห้ามพูดด้วยแบบเสียงแบบนี้ต้องพูดด้วยความดีใจว่าฉันได้เงินมาห้าล้านฉันต้องรวยอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเขาก็พยายามให้โบลงคลิปอันเนี้ยตลอดเวลาว่าทำงานกับเขาฟังเพลงฟังแล้วรวยแล้วก็รวยจริงๆแต่โบก็ไม่ได้ลงสักทีอันเนี้ยคือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่ มันเป็นเรื่องส่วนตัวโบแค่อยากขอกราบวิงวอนพี่เปิ้ล อย่าพูดเรื่องส่วนตัวเรื่องแม่เลี้ยงเดี่ยวโบไม่ได้เลี้ยงเดี่ยวโบอาจจะแบบมีการแบบปัญหากับแฟนสามีโบแต่มันไม่ได้เลี้ยงเดี่ยวต้องคิดถึงลูกคิดถึงคนในครอบครัวโบคิดถึงพ่อแม่โบเนาะเขาไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็ โบจะพูดว่า จะทำอะไรโบก็ได้ แต่ทุกคนรู้อย่ามาแตะต้องลูกโบ ลูกโบคือเขาเด็ก พี่เปิ้ลไม่ควรเอาลูกโบมาเกี่ยวข้อง พูดถึงสองครั้งเกี่ยวกับลูกโบ โบไม่เข้าใจแล้วโบไม่ได้อยากเอาชื่อเสียงของพี่เปิ้ลไปทำแบบไปก่อกระแสหรือไปทำอะไรเลยทั้งตัวโบและลูกโบแค่โบเห็นว่า โบช่วยโปรโมทเพลงพี่เปิ้ล และตอนนั้นเพลงทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยมันดังเราอยากแค่ให้เพลงพี่เปิ้ลเนี่ย ไปถึงเด็กพวกแบบฟันฟันน้ำนมอยากให้เป็นกระแสแบบนั้นเราก็พยายามแบบเฮ้ยทำละพอดีลูกโบเนี่ยทำแล้วมันติดต้องบอกว่าคลิปแรกที่ลงของลูกโบช่วงธันวานะคนดูสี่ล้านกว่า แต่ที่โบให้มาถ่ายกับพี่เปิ้ลเนี่ย ประมาณมกรานะคะมกราหรือกุมภาถ้าจำไม่สุดไม่ผิด มันเป็นงานที่ปกติลูกโบเนี่ยไปกับโบตลอดอยู่แล้วเป็นช่วงปิดเทอม พี่เปิ้ลจะรู้ตลอด และอันนั้นที่บอกว่าใส่ชุดเลียนแบบเขาแต่งตัวอยู่แล้วเวลาออกจากงานหรืออะไรอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ และทำงานกับพี่เปิ้ลมาหลายครั้งมากเป็นครั้งแรกที่ขอพี่เปิ้ลถ่ายคลิปกับลูกโบ ถ้าพี่เปิ้ลไม่อนุญาตหรือไม่ชอบใจไม่อะไรคือสามารถบอกกล่าวเราได้แต่ณตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ว่าว่าอะไรและคลิปที่ลูกโบลงกับพี่เปิ้ลคนดูประมาณ สองสาม แสนแต่ในขณะเดียวกันคลิปบีนะลูกโบได้ลงเดี่ยวใน backdrop เดียวกันสถานที่เดียวกันชุดเดียวกันคนดูลูกโบสามล้านแปด อันเนี้ยคือมันเป็นจะบอกว่าไม่ได้มาเกาะพี่เปิ้ลเลยไม่ได้มาเอาชื่อเสียงพี่เปิ้ลเลยแล้วเราแค่มองว่าเด็กคนนึงเขามองพี่เปิ้ลเป็นไอดอล อยากอยากแบบถ่ายรูปอยากถ่ายคลิปเรามองแค่นั้นแต่ถ้าพี่เปิ้ลไม่ชอบ แค่ขอให้บอก และอีกอันนึง ไปพาดพิงถึงพี่เพชร ที่พาพี่เพชรไปถ่ายรายการ ในบ้านเขา ซึ่งวันนั้นเป็นรายการเจนนิเฟอร์คิมของพี่เจนนิเฟอร์คิมนะคะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อ มีการได้ไปถ่ายที่บ้าน และวันนั้นตอนเช้าโบได้มีการไปทำงานกับพี่เพชรในการไปทำคลินิก และพี่เพชรมาจากบุรีรัมย์ พี่เพชรต้องอยู่กับเราเพราะตอนเย็นมีการคุยงานแต่ช่วงบ่ายเนี่ยโบได้มีงานกับพี่เปิ้ลในการถ่ายรายการที่บ้านเขา และโบขอยืนยันโบเดินเข้าไปก่อนที่พี่เปิ้ลเอ้ยพี่เพชรจะเข้าไปที่บ้าน โบเดินเข้าไปหาพี่เปิ้ลได้มีการขออนุญาตแล้วว่าวันนี้พี่เพชรมาด้วยนะพอดีไปทำงานกันมา ขอพี่เพชรมารอรอโบทำงานเสร็จ ระหว่างนั้นโบก็ได้มีการคุยกับพี่เปิ้ลว่า แล้วโบทำรายการหิวแสงไม่ไหวกับพี่เพชรเป็นรายการออนไลน์ YouTube ที่เราทำกัน ถ้างั้นน่ะหนูขอถ่ายได้ไหมขอสัมภาษณ์แม่ได้ไหมขอสัมภาษณ์พี่เปิ้ลได้ไหม แต่ว่าถ้าพี่เปิ้ลเหนื่อย หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องสัมก็ได้โบเข้าใจโบเกรงใจ แต่ถ้าได้ขอเสร็จจากรายการของพี่เจนนิเฟอร์คิมโบขอถ่าย และเราไม่ได้มีสิทธิ์ไปละละละเมิดสิทธิหรือละละลาบละล้วงในการ
ไม่เขาใช้คำว่าถือวิสาสะ
ถือวิสาสะเนี่ยในการที่ไปถ่ายบนเตียงนะคะ พี่เปิ้ลเป็นคนอนุญาต พี่เปิ้ลเป็นคนบอกว่างั้นมาถ่ายบนเตียงเถอะเพราะยังไม่มีใครถ่าย เราสองคนก็ได้รับอนุญาตในการไปถ่ายขึ้น เราล้างเท้าด้วยนะคะ เขาให้เราล้างเท้าก่อน ล้างเท้าเสร็จก็ขึ้นไปถ่ายบนเตียง แค่นั้นเอง เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่ดึงคนมาเกี่ยวข้องทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งมันมันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย อยากจะวิงวอนขอพี่เปิ้ลไอริณว่าถ้ายังเมตตากรุณา ยังยังแบบ เห็นโบ
เป็นน้อง
เป็นน้องอยู่อะไรเงี้ย ก็กราบขอโทษแล้วก็ขอโอกาส ในเรื่องคดีความในเรื่องที่แบบพี่เปิ้ลไปแจ้งความ เราโบไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย แล้วโบก็ไม่ได้อยากจะ ออกมาโต้กลับหรือแบบมาทำร้ายหรือลุมหรือมาอะไรที่พี่เปิ้ลคิดเข้าใจต่างๆ
เข้าใจ
นานา อันเนี้ยโบแค่ขอโอกาสในการได้มาชี้แจง ในส่วนของโบก็เท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ